หัวข้อเรื่องพระสัทธรรมจตุราธิฐาโนหรือว่าอธิษฐานธรรมสี่ประการ อันนี้จะต้องถูกนำมาเชื่อมโยงกับประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยสมัยโบราณตั้งแต่กรุงสุโขทัยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้นั่นก็คือประเพณีงานลอยกระทง ซึ่งแต่ละท่านแต่ละบุคคลจะมีการตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าจะถามว่าแต่ละท่านมีการอธิษฐานเช่นไรก็ต้องมองย้อนไปถึงพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ซึ่งทุกท่านจะต้องมีโอกาสมองเห็นจุดหมายปลายทางของการบรรลุธรรม นั่นก็คือให้พระสกกนิกรแต่ละท่านได้มีโอกาสมีส่วนร่วมมองเห็นพระสัทธรรมก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางของการบรรลุธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ได้ประสบผลสำเร็จ ด้วยการสร้างวิปัสสนาญาณทำหน้าที่เป็นผู้รู้เห็นบรรลุธรรมตามแนวทางขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ซึ่งมีภาพรวมเกิดมาจากเรื่องของเหตุผลและกำไรที่จะต้องได้รับเป็นจุดหมายปลายทาง ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานเกิดมาจากปาจารย์นั่นก็คือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงแสดงให้สาวกทราบถึงเรื่องปริญเยยกิจหรือว่าเรื่องของทุกข์ที่พึงกำหนดรู้ สร้างขึ้นมาให้เป็นเหตุที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ส่วนผลที่จะต้องปรากฏขึ้นมา ก็คือเรื่องของปหาตภกิจหรือว่าเรื่องของการสละละทิ้งปล่อยวางที่ภายในสมุทัยสัจจะ จุดหมายปลายทางของนิโรธสัจจะก็คือเรื่องของผลกำไรที่จะต้องได้รับจากการรู้แจ้งแทงตลอดหรือว่าประจักษ์จริงในพระสัทธรรมตามแนวทางของการสร้างวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นกับพระสงฆ์สาวกแต่ละท่านในความหมายของเรื่องเหตุผลและกำไรที่จะต้องได้รับ รวมทั้งหน้าที่3ประการในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นภาพรวมของการสร้างศีลสมาธิและปัญญาให้ปรากฏเกิดขึ้นมากับสาวกทุกท่าน โดยจะต้องเข้าใจพื้นฐานจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่พระองค์ท่านทรงประทานเรื่องราวของอริยมรรคองค์8มาภายใต้หัวข้อเรื่องปัญญาศีลและสมาธิ ซึ่งเป็นเรื่องของเหตุผลและกำไรที่จะต้องได้รับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นภาพปริญเยยกิจในความหมายขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคซึ่งพระพุทธองค์ทรงเป็นต้นเหตุที่สำคัญในการประจักษ์แจ้งความจริงด้วยความยากลำบากตามความหมายของทุกขสัจจะ ส่วนศีลที่จะต้องทำหน้าที่ละหรือว่าประหารให้หมดสิ้นลงไปที่นี่คือความหมายของพระสัทธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโว จะต้องหมดสิ้นไปในความหมายของสมุทยสัจจะ ส่วนเรื่องของนิโรธสัจจะก็คือสัจจิกาตัพกิจหรือว่าความประจักษ์แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องสมาธิซึ่งจะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับพระสงฆ์สาวก หรือว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกอบไปด้วยสัมมาวายโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ ซึ่งความหมายของสมาธิที่ตรงนี้จะมีความแตกต่างกับสมาธิที่ตรงนี้ก็คือเรื่องของสัจฉิกาตัพพกิจซึ่งเป็นเรื่องของพระสัทธรรมคำสั่งสอน แล้วก็เป็นเรื่องของผลที่จะต้องได้รับในสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ส่วนนี้คือข้อแตกต่างที่สามารถแยกให้เห็นได้ชัดว่าผลที่เกิดขึ้นกับพระสัทธรรมในฐานะของลูกศิษย์ กับแนวคิดของพระสงฆ์อันหมายถึงองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเรื่องราวของกำไรที่ได้รับ ให้พระสัทธรรมมาตั้งมั่นเป็นผลปรากฏ ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับศีลซึ่งเป็นต้นเหตุในฐานะพระพุทธ ก็คือเรื่องของความรู้แจ้งหรือว่าความเข้าใจถูกที่ศิษย์สาวกจะต้องพูดเรื่องสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโว นำพระสัทธรรมออกมาประกาศเพื่อให้ได้มีปัญญาเป็นผลกำไรมาปรากฏเกิดขึ้นกับพระสงฆ์สาวก ผู้ทำหน้าที่ประกาศพระพุทธศาสนา ด้วยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะหรือว่าสัมมาสังกัปโป เป็นแนวทางเดียวกันกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงประทานเรื่องราวของทฤษฎีอันชอบประกอบกับความดำริชอบ ให้เป็นกำไรปรากฏเกิดขึ้นกับพระสงฆ์สาวกในฐานะผู้ประกาศพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่สำคัญเกี่ยวกับการสร้างวิปัสสนาญาณภายใต้หัวข้อพระสัทธรรมเรื่องจตุราธิฐานโนในที่นี้ จะต้องสอดคล้องกับความเข้าใจที่ดีภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่นั่นก็คือเรื่องของปัญญาธิฐานสัจจาธิฐานจาคาธิฐานและก็อุปสมาธิฐาน ซึ่งสามารถจะนำคำแปลมาเรียนให้ทุกท่านทราบได้ว่านี้คือความหมายของการมีอุปสมะเป็นธรรมอันควรตั้งไว้ในใจ จาคาธิฐานก็คือเรื่องของการมีจาคะเป็นธรรมอันควรตั้งไว้ในใจ สัจจาธิฐานมีความหมายว่าจะต้องมีสัจจะเป็นธรรมะอันควรตั้งไว้ในใจ ส่วนปัญญาธิฐานก็คือการมีปัญญาเป็นธรรมะอันควรตั้งไว้ในหัวใจเพื่อก้าวไปให้ถึงที่หมายของการบรรลุธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่หรือว่าเรื่องของจตุราธิฐานธรรม อีกทั้งยังสามารถบรรลุเรื่องของปรมัตถธรรมทั้งสี่ประการนำออกมาประกาศให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสทราบ ถึงหนทางและวิธีการสร้างวิปัสสนาญาณเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม นั่นก็คือประเพณีของการลอยกระทงของแต่ละปีให้พุทธบริษัทชาวไทยได้มีความเข้าใจถึงวิธีการทราบถึงหนทางบรรลุธรรมคือเรื่องของธรรมะอันควรตั้งไว้ในใจสี่ประการประกอบไปด้วยปัญญาธิฐานสัจจาธิฐานจาคาธิฐานและอุปสมาธิฐาน นำออกมาประกาศให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสทราบ เป็นแนวทางเดียวกันกับที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงนำหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ออกมาประกาศถึงเรื่องของความสามารถในการบรรลุธรรมเกี่ยวกับเรื่องของปรมัตถธรรมทั้งสี่ประการนั่นก็คือหัวข้อเรื่องจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์และก็นิพพานปรมัตถ์ อีกทั้งยังสามารถจะนำเรื่องของสติปัฏฐานสี่ออกมาประกาศให้ชาวพุทธได้มีโอกาสทราบถึงการบรรลุธรรมเกี่ยวกับเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมเนื่องในโอกาสวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามก็คือการลอยกระทงของวันเพ็ญกลางเดือน12ให้ได้มีการแทงตลอดเกี่ยวกับเรื่องของอธิฐานธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคว่าทุกท่านมีโอกาสสร้างธรรมะอันควรตั้งไว้ในใจให้ถูกวิธีเพื่อการบรรลุธรรมที่ดีภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ขอรับกระผม